พันลาครับพันลา ลานิ่มครับ นี่คือ จวด ครั้งสองครับ มองเว้นอ่ะครั้งแรกนี่ครั้งที่สอง ที่ผมว่า มันคือว่าติดอ่ะ
มัดแน่นพอแล้ว
มาเปลี่ยนพอ
เอายังใส่เฟือง
หญ้าตัดอยู่อ่าอยู่บ้าน โอ้ตาย ต่างไม่หนึ่งหอดขึ้นเป็นกัน
ทีนี้เอายาคามาจะได้
มา
ติดกันมันแห้งนะเ
คบเพลิงครับคบเพลิง นะเดี๋ยว ฮะมันมาเด้อปู เอาแล้ว หมดกันนี่
บ่มีเลย หมดแล้วบ่นะ
คือสูงแท้ ฮัลโหล คุณแดงกับมีหวันเอา
เอา <laughs> เป็นอะไรอยู่ ติดอยู่บ่ บ่ควันครับ
โอ้หมดแดงที่หวันนี่ ยอง จะตอบอะไรลง
หืม
ตอบอะไร เอ๊ะ ม่วงกับมี สูงโพด โอ้ย หมดกัดเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอ้โหน้ำแตกจวบ ตอนนี้ไปใกล้
ครั้งสอง เตรียมตาครับ หมดแดง
<laughs> หมดแดง
โอ้เอาเถิด ไป เข่าเทียงเขาพอแล้ว โอ้ข้างนี้หัวบอกไงเลย
เนาะ
หัวไงขนาดเลย
โอ้ ย น้ำแตกจวบ
เรียบร้อยครับ ไป
ไป
ห้างหัวใหญ่ขนาด ไป กลับบ้านได้ รังที่สองครับ ตัวนี้ใหญ่มาก หัวน้ำหวานใหญ่มาก